กราบสบายดีสวัสดีคือเก่าซะ บ่มีมือนุบเนาะพี่น้องเนาะ เอาน้องน้ำผิงคือเก่า มาพบมาพ้อกับน้องน้ำผิงกินนมคือเก่าซะ กินลูกหล่ะ เอาหลานสาวคือเก่านี่เนาะ เพิ่มเติมคือขี้ไห้พี่น้องมื้อนี้ บ่สำบายเนาะ เสียงก็แต่ละคนเสียงแหบๆ เสียงแหบๆ เอาเสียงแหบๆ ดิ้นนมพี่น้อง ยิ้ม เสียงแหบๆ บ่ น้ำผิงก็เสียงแหบๆ บ่ลูกหล่าบ่ เอ้ย บ่ บ่ แม่นเนาะ อยู่น้องชายกับแม่สาวปานบ่ค่อยสำบายเนาะพี่น้อง โดย มาเอาหลานก็มีแต่นอนเฝ้าหลานเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย อะโดย อันนี้เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง บ่ น้องน้ำผิงเด้ซะ หึ น้ำผิงเด้ซะบ่ลูกหล่ะ อ่ะ กิน กิน อ่ะ อยากกินหยังซะ อยากนอนบ่ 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 สิหยอกเพิ่นเนาะ อยากนอนก็บ่บอก อยากหยังก็บ่บอก มันมีแต่อีอาอีอา หน้าตาเนาะพี่น้อง เอาหลานสาวคือเก่า อันเพิ่มเติมมื้อนี้น่ะคือไห้กว่าเก่านี่เนาะ ลูกหลานเนาะ โดย โดย จะคิดฮอดแม่บ่ เออ โดย คิดฮอดแม่บ่ แม่บุญไปถ่ายคลิป ถ่ายคลิปหาเงินซื้อนมให้น้ำผิงเนาะ เนาะ อย่าไห้เด้อ เวลาเฮาเว้าเพิ่นฟังเนาะ อย่าไห้เด้อ เด้อลูกหลานเด้อ อย่าไห้เด้อ เจ้าก็บ่ได้กินนมในคันแม่บ่ไปถ่ายคลิปเด้อ อ่ะ ยิ้มใส่ ยิ้มด้วย ยิ้มมา นี่ พี่น้อง ยิ้ม อยากอยู่นำสาวปานบ่ อีหล่าอยู่นำสาวปานบ่ อยู่นำสาวปานคิดฮอดบ่ หึ จั่งใดแม่ก็มาเนาะ สาวบุญเพิ่นไปเวียกเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับน้ำผิงคือเก่า เพิ่มเติมหูเด้กว่าเก่า กินนมหลายอันนี้เนาะ ไปดูละใช่ ไป ฟัง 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 ฟังสาวปานบอกเด้อ บัดแม่สิมาโทรไปบอกแม่ซื้อขนมให้สาวปานกินเด้อ เด้อ คิดฮอดแม่บ่ จั่งบ่หลับบ่นอนนั่นบ่ บ่ คันแม่อยู่แล้วนอนเบิดมื้อเนาะ อันนี้เนาะ คันแม่บ่อยู่แล้วบ่นอนบ่ ให้สาวปานลมบ่าวแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ พอได้แชทได้ซัดก็ได้ ไปเบิ่ง บ่ เอาตึ๊ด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  บ่นี่บ่ เอาตึ๊ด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  บ่นี่บ่ ตึ๊ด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  บ่ 2 เดือนปลายเนาะ เห็นคนนะ บ่ หัวป้อมแท้นี่นะ
โอ้นะ
โดย เอาน้ำผิงก็อยากนอนแล้วบ่ลูกหล่ะ เออ เป็นอะไรล่ะบ่ คันเอาจังหวะนี่ล่ะเพิ่นสิอยู่เนาะ คันเอาเพิ่นนอนสิเพิ่นก็ไห้ ລືມ ສາວປານລືມປິດກັນອັນນັ້ນເນາະ ມີແນວແຈ້ງເຕືອນເຂົ້າມາ. ບໍ່ລະ ບໍ່ ຄິດຮອດບໍ່? ຄຸຍກໍເປັນໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອໍໆແອໆໄດ້ເນາະ. ເບິ່ງ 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 ໜຶ່ງ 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 ເບິ່ງ ອໍ ອໍ ພິງ ພິງ ໄປມາສາວປານເອົາຊັ້ນໜ້າຄືສາວປານແດ່ ສາວປານເອົາຫຼາຍໜ້າຄືສາວປານແດ່ ອັນນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ລູກກູ <laughs> ລູກກູ ແຂງເດ້ ແຂງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງດູລະ ເບິ່ງດູລະ ຍິ້ມໃສ່ກ້ອງນະ ຍິ້ມຫາ ຍິ້ມຫາ ຍິ້ມເດີ. ຫຼືວ່າມັກກ້ອງໄປນຳຕອນແມ່ທ້ອງແລ້ວໄປຖ່າຍຄລິບບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢາກນອນແລ້ວ ຢາກນອນແລ້ວ ຢາກນອນນະ ຢາກນອນນະ ດຶງ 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 ໜ້ອຍ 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 ໜ້ອຍ. ບໍ່ລະ ບໍ່ ອັນນີ້ໜ້ອຍບໍ່ ກິນນົມນອນລະເນາະ. ເບິ່ງ ຊິເອົາເພິ່ນກິນນົມ. ໂດຍ ຕອນນີ້ກະນ້ອງນ້ຳພິງກະນອນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ໜ້າໃຫຍ່ປຸ້ມບຶ້ມຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນນອນແລ້ວເນາະ. ສາວປານກະຊິເອົາຫຼານນອນແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສເນາະ ເອົາແຕ່ຫຼານສາວ. ເພິ່ນພັບຕາ ພັບຕາ. ຊິຍິ້ມເດີພີ່ນ້ອງ ຊິຍິ້ມ ຍິ້ມດູລະ. ເນາະ ນ້ອງພິງນອນນະ ຊິອອກໄປຂ້າງນອກກ່ອນ. ຮ້ອນແທ້ຮ້ອນວ່າ ຕໍ່ ຢູ່ຂ້າງນອກເນາະ. ເບິ່ງໜ້າໜັງຕາສາວປານພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕື່ນມາກະງົມງວຍງົມງວຍເນາະ. ໂດຍ ຕອນນີ້ກໍອອກມານອກ ເອົາເຫຼື້ອມຕາເນາະ. ສາວບຸນເພິ່ນຊັກເຄື່ອງ ລອບໆກໍເປັນທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ງາມ. ປ້າ ເຂົ້າຕົ້ນນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນດຽວນີ້ງາມແຮງ ງາມຄັກຂະໜາດເນາະ. ໂອ້ ມີຕົ້ນສະເຫຼົາເນາະ ຕົ້ນສະເຫຼົາ. ໄອ້ແຫຼມເອີຍ ຫັ້ນເດ້ <laughs> ວ່າແຕ່ໃດລະພີ່ ວ່າຫຍັງວະ ອັນທີ່ເຂົາວ່ານັ້ນນະ. ປ້າໂທ້ ແດດແທ້ແດດວ່າ.
กะบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปไปหั้นไปนี่เนาะช่วงนี้ เพราะว่าเอาหลานสาวพี่น้องเอ้ย สาวบุญเพิ่นบ่ค่อยได้อยู่ เพิ่นไปเวียกเนาะ กะบ่ได้ถ่ายคลิปแบบว่าอื่นๆ หรือต่างๆ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ส่วนหลายก็ถ่ายแต่อยู่เฮือน แล้วก็กินข้าวเอาหลานนี่แหละเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็จักสิไปถ่ายอยู่ไสเนาะ เฮาบ่ค่อยได้ไปข้างนอก ไปหาหน่อไม้มันก็ไปแล้วก็รถตายพี่น้องเอ้ยเนาะ รถตายแล้วก็ดาบเลย บ่ได้ไปเลยเนาะ เสียงสาวปานแหบๆ หน้าตาก็แบบแต่งธรรมชาติเลย แต่ว่าไปนามันก็ไป ขี้ตมมันหลายเนาะ เพราะว่านาสาวปานค่อนข้างสิไกล ป้าโต บ่าวทองมี เอ้ย บ่าวทองมีเว้าบ่เคยพลาดเลยเนาะน่ะ ต้นมะฮุ่งนี่นะพี่น้อง หรือว่าต้นมะละกอเนี่ย กำลังขึ้นเนาะ แต่วันนี้มันสงสัยสิมีแบ้นี่แหละมากินพี่น้องเอ้ย เนาะ ปลายกุดเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไปไฮ่ไปนาก็สิไกลพี่น้องเอ้ย นาสาวปานนะ โอ้ คันสิเปรียบเทียบว่า 7-8 หลักพุ้นแหละพี่น้อง หรือว่า 7-8 กิโลหั้นแหละเนาะ เพราะว่านาสาวปานนี่กับบ้านส่งนี่ติดกันเลยพี่น้องเอ้ย แต่บ้านสาวปานตัวนี้บ้านโคกเนาะ มันก็สิอยู่เขตบ้านพีนพี่น้องเอ้ย และนาพุ้นไปทางบ้านส่ง โอ้ เริ่มตา นานี่ไปค่อนข้างกับบ้านส่งต่อกันเลยเนาะ แล้วก็ลัดเข้าบ้านธาตุได้พี่น้องเอ้ย นาสาวปานเนาะ ก็เลยบ่ค่อยได้ไปปานใดพี่น้อง ป่าหน่อไม้ก็หลายเนาะ พอสมควร บัดทีนี้พอไปมันกะ คันย่างก็บ่ไหวพี่น้องเนาะ มันต้องขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถถีบก็บ่ได้อีกเนาะ จักรยาน เพราะว่าทางค่อนข้าง อ๋อ โต สงสัยสาวปานสายตาสิขาดไปจัก <laughs> ถืกแสงบ่ได้เลยเนาะ คนสายตาสั้นหรือสายตายาววะ ถืกแสงแดดสาวปานสิแบบมืนตาบ่ขึ้นเลยเนาะ ตามันแฮงตีบอยู่พี่น้องเอ้ย น่ะ มืนบ่ได้เลยเนาะ คล้ายๆ แบบจะเป็นอะไรบุตาสาวปาน เหลื่อมตาพี่น้องเอ้ย ไกลพี่น้องเอ้ย นากับบางคนกับ FC ก็ว่า ถ่ายไฮ่ถ่ายนาให้พี่น้องเบิ่งแหน่เด้อสาวปาน บางคนก็บอกว่าบ่ได้ค่อยติดตามสาวปานเด้อ เบิ่งคลิปสาวปานทุกมื้อน่ะเนาะ เพิ่นก็ว่า โอ้ย บ่ได้เข้ามาติดตามแหน่เด้อ สาวปานบ่ถ่ายไฮ่ถ่ายนาให้เบิ่ง บ่แท้จริงสาวปานก็ไปถ่ายมาแล้วเนาะ แต่ว่าสาวปานก็ไปมื้อที่ไปหาหน่อไม้แล้วรถมันตายเลยพี่น้องเนาะ ทีนี้แล้วมันบ่ค่อยได้ไป หนึ่งมาก็สาวบุญไปเวียก สาวปานก็ต้องเอาหลานเนาะ ให้เอื้อยเพิ่นไป เพราะว่าเอื้อยเพิ่นเวียกค่อนข้างสิใหญ่กว่าของสาวปานเนาะ สาวปานนี่ก็บ่ค่อยแบบว่าอันนี้ปานใด มีหน้าที่เลี้ยงหลานก็เลี้ยงหลานไปเนาะ พอได้กินข้าวต้มขนมสาวบุญพี่น้อง <laughs> เรียกว่าเติมเงินแล้วเนาะ เสียงแหบพี่น้อง บ่ค่อยสำบายเนาะ มื้อตอนนี้นะ เขาเอิ้นอิหยังวะ เดือน 9 เนาะ มันเป็นเดือนหยังก็บ่ฮู้พี่น้อง หรือว่าเป็นหน้าบ่สำบายบ่ แม่สาวปานก็บ่สำบาย น้องบีเอ็มก็บ่สำบาย น้องน้ำใสก็บ่สำบายเนาะ สาวปานก็บ่สำบาย เสียงแหบ เสียงใหญ่ออกมาเลยเนาะพี่น้อง พี่น้อง โอ้ น้องสายหล้าสิไปไสเด้นะ มาขอเงินแน่เนาะพี่น้อง อยากกินเผอ อยากกินก๋วยเตี๋ยวหั่นน่ะ อยากกินเผอ แต่ก็บ่ได้ให้ดอกเนาะ คันให้สาวปานก็สิพาไปกินพี่น้อง คันเอาเงินให้เพิ่นก็สิไปเติมเกมหรือเติมมาเติมเงินเนาะ ปาตัวหน้าสาวปาน โหดแฮง เดี๋ยวเฮาก็สิเอาเงินให้ แต่ว่าสิจ้างน้องสายหล้านี่ไปนำพ่อเนาะ ไปหาพ่อหรือว่าไปเกี่ยวหญ้าหรือว่าไปนานำพ่อ แต่พ่อก็อยู่ผู้เดียวบ่ เพราะว่ามื้อนี้แม่ก็เข้ามานำ มานอนเล่นนำน้องน้ำผิงอยู่เฮือน บ่เห็นกันหลายมื้อเพิ่นว่า คือกันว่าไปน้องสายหล้า ซื้อน้ำปั่น จ้างให้เพิ่นไปเกี่ยวหญ้าให้งัวนำพ่อเนาะ แต่สิเอาเงินให้เพิ่น ว่าอ้วนพี่น้องเอ้ย อ้วนออก อ้วนออกเนาะ ก็โอเคพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สาวปานก็สิไปโต เอ้ย ขอโตไปก่อน เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งน้องน้ำผิงเนาะ เดี๋ยวน้องน้ำผิงเพิ่นตื่นนะพี่น้องเอ้ย ป้าเพิ่นอยู่ผู้เดียวบ่ค่อยได้เนาะ คันตื่นมาแล้วบ่มีคนเว้านำ เพิ่นก็สิฮ้องกินแล้วก็แล้วว่า แอ้แอ้อยู่หั่นแหละเนาะพี่น้อง บางเทื่อเพิ่นก็ไห้แล้วมันบ่มีหมู่ ก็โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวปานก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คือเก่าเนาะ ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามารับชมคลิปสาวปานที่บ่ข้ามโฆษณา สาวปานก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง สำบายดี